ในแต่ละปีประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน เฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน คน หรือวันละ สามสิบสาม คน และจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์และปีใหม่ โดยพบว่า หนึ่งในสาม ของผู้เสียชีวิต จะเป็นกำลังหลักของครอบครัว ร้อยละ สามสิบ ของผู้บาดเจ็บที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และในแต่ละปีจะมีผู้พิการรายใหม่กว่า ห้าพัน ราย คิดเป็นมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทต่อปี หรือร้อยละ สองจุดแปด ของ จี ดี พี ประเทศ ทั้งที่ค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปไม่ควรเกินร้อยละ หนึ่งถึงสอง ของ จี ดี พี ประเทศ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Formula in Focus ค่ะ ที่คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อาจจะดูโหดไปสักหน่อยค่ะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ ว่าการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทุกๆปีค่ะ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นปัญหาเฉพาะครอบครัวที่ประสบอุบัติเหตุเท่านั้น แต่ความจริงแล้วนะคะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นระดับสังคมใหญ่จนถึงระดับประเทศด้วยกัน เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมคิดว่าแค่ฉันขับรถเป็นก็พอ ความจริงแล้วมันไม่พอค่ะ โครงการ Skill Driving with ไอ เอ็ม ซี ขับเป็นขับปลอดภัยกับสื่อสากล เกิดขึ้นเพราะบริษัทสื่อสากลจำกัด เล็งเห็นว่าสาเหตุของอุบัติเหตุบนท้องถนน ได้สร้างความเสียหายให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ส่วนหนึ่งเกิดจากผู้ขับขี่เองที่ไม่มีทักษะ และการควบคุมบังคับรถ ในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเพียงพอ ด้วยเหตุนี้เอง สื่อสากลจึงมีความต้องการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะ การขับขี่ของผู้ใช้รถ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดบนท้องถนนนั่นเองค่ะ และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ จะเข้ารับการอบรมกับเราค่ะ จะได้เรียนรู้ทั้งในเรื่องของภาคทฤษฎีและก็ปฏิบัติด้วย จะได้พบเจอกับประสบการณ์จริงนะคะ ความรู้สึกจริงค่ะ เหตุการณ์ต่างๆก็เกิดขึ้นจริงนะคะ กลัวจริง แต่ว่าไม่อันตรายค่ะ เพราะว่าผู้ที่ฝึกสอนของเรานี่นะคะ เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญ รวมทั้งคร่ำวอดอยู่ในวงการยานยนต์มากกว่า สิบ ท่าน มาเป็นผู้ฝึกสอนให้ค่ะ อาทินักแข่งรถมืออาชีพระดับแนวหน้าของเมืองไทย คุณณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะ พร้อมด้วยแชมป์จิมคาน่าประเทศไทย คุณอั๋นศิรคุปเมธานี และคุณวุฒินันท์สภาวสุ พร้อมกันนี้ยังมีวิทยากรที่มีประสบการณ์สูงในวงการยานยนต์ จากนิตยสาร Formula และ Four Wheels ร่วมฝึกสอนในครั้งนี้ด้วยค่ะ พูดถึงสรรพคุณของโครงการขับเป็นขับปลอดภัยกับสื่อสากลมาพอสมควรแล้วนะคะ ตักว่าไปดูภาพแล้วก็เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในสนามกันดีกว่าค่ะ ทุกครั้งก่อนลงสนามจริง สิ่งที่ครูฝึกทุกคนกำชับผู้เข้าอบรมอย่างเคร่งครัด นั่นคือการจัดระเบียบท่านั่งที่ถูกต้อง เพราะเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นต่อการขับขี่อย่างปลอดภัยค่ะ สำหรับสถานีนี้นะคะเป็นสถานีแรกค่ะที่ทำการทดสอบรถกันนะคะรถทั้งหมดมี สาม แบบค่ะขับเคลื่อนล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะเป็นสถานีที่ทดสอบเกี่ยวกับการเบรกหรือว่าหยุดรถแบบฉุกเฉินนั่นเองนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนเลนเมื่อมีสิ่งกีดขวางอยู่ทางด้านหน้าค่ะโดยใช้ความเร็วที่ทดสอบนะคะห้าสิบ หกสิบ แล้วก็เจ็ดสิบค่ะสถานการณ์หรือว่าความรู้สึกแต่ละความเร็วก็แตกต่างกันไปด้วยค่ะ และสำหรับสถานีที่สองนะคะในการฝึกอบรมครั้งนี้ค่ะเป็นการทดสอบอาการ over แล้วก็ under steering นะคะหรือว่าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือการแหกโค้งหรือว่าท้ายปัดนั่นเองอาการแหกโค้งนะคะจะเกิดขึ้นกับรถที่ขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะส่วนท้ายปัดนะคะจะเกิดขึ้นกับรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังค่ะสำหรับใครที่บอกว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อไม่มีทางเกิดอาการแบบนี้แน่นอนสนามแบบนี้เราจัดให้เกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับสถานีนี้ค่ะเป็นการทดสอบการเบรกนะคะหรือว่าหยุดรถแบบกระทันหันค่ะที่ความเร็วตั้งแต่ สามสิบ ไปจนถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ หลังจากผ่านการปฏิบัติจริงทั้ง สาม สถานี พร้อมๆกับครูฝึกที่คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดแล้ว ตอนนี้ได้เวลาของการสัมผัสอารมณ์ความรู้สึกเสมือนอยู่ในสนามแข่งกับ Toyota One Make Race ของทีม Motor Expo แล้วล่ะค่ะ
ประเด็นก็คือว่าในหนึ่งวันนะครับที่เราบอกว่าเราจะมีตารางนะครับ การปฏิบัติตามนี้ทฤษฎีประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับปฏิบัติช่วงเช้านะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งช่วงบ่ายอีกประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเรามีทั้งหมด สาม สถานีนะครับตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ผ่านๆมานะครับทุกๆคนเนี่ยเขาก็จะได้รับกลับไป ในเรื่องของการคุย นะครับสอบถามกันดูว่าเขาพึงพอใจขนาดไหนนะครับเราก็ได้เสียงตอบรับกลับมาอย่าง ท่วมท้นพอสมควรนะครับว่าในหนึ่งวันคุ้มนะครับกับการที่เข้ามาเรียนรู้ในสิ่งที่เขาไม่เคยทราบมันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนความคิด นะครับนิดนึงในเรื่องของการขับรถปัจจุบันนี้มันเป็นความเคยชินซะส่วนใหญ่ พอเราได้ความรู้เข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็เปลี่ยนความคิด เพื่อที่จะให้ลูกให้หลานคนรุ่นต่อๆไปเข้ามา
จะจบรายการแล้วนะคะ ตั๊กจะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้ รวมทั้งประชาสัมพันธ์หรือว่าโฆษณาโครงการขับเป็นขับปลอดภัยกับสื่อสากลค่ะ แต่ว่าจะจบท้ายรายการด้วยความรู้สึกจริงนะคะ ของผู้ที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้สำหรับเสาร์นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เราคิดว่าแบบฝึกที่นี่กับหลักสูตรนี้ค่อนข้างที่จะเป็นหลักสูตรที่มีมาตรฐานแล้วเพิ่มทักษะการขับขี่ทั้งในสถานการณ์ของ การจำลองสถานการณ์ฉุกเฉินการควบคุมรถการรู้ว่าเราจะต้องตัดสินใจยังไงแล้วใช้ทักษะนั้นในการควบคุมรถนะครับ
ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับ
เราใช้ความเร็วที่ไม่เยอะก็คือประมาณ หกสิบ นี่คือ maximum ของการที่เราขับรถในในการเรียนที่นี่ แต่ ด้วยความเร็วเท่านี้เนี่ยเราก็ยัง control ไม่ค่อยได้นะครับ จากเหตุการณ์ที่อาจจะต้องเกิดขึ้นจริงในสนามในในถนนจริงๆนะคอร์สที่นี่ก็สอนให้สอนให้เราเอ่อ เรียนรู้ในการที่จะ control รถได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆครับ
จริงๆขับแค่สี่สิบห้าสิบนี่บางทีผมก็ ยังไม่ทันเลยยังยังหักพวงมาลัยไม่ทันเลย